ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อหยวนซู่ฟงเริ่มนับเลขเฉินเซี่ยงจึงพยายามดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งแน่นอนว่าเขาไม่ต้องการพ่ายแพ้ให้แก่มัน เคอเอ๋อเจ้ามีวิธีการบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงเร่งถามไปยังฟงเคอเอ๋อในพระราชวังหยก สายแส้ของมันมีความแข็งแกร่งมากยิ่งกว่านั้นมันเป็นสมบัติวิเศษที่ก่อกำเนิดจากธรรมชาติไม่รู้เลยว่ามันไปเก็บเกี่ยวมาจากไหน ฟงเคอเอ๋อกล่าวแน่นอนว่าข้ามีวิธีช่วยให้เจ้าหลุดพ้นวิธีการของข้าจะเป็นการทำลายสายแส้นั้นทิ้งเจ้ายินดีหรือไม่ ไม่ข้าไม่ต้องการทำลายสายแส้เส้นนี้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หากจัดการไอ้สารเลวได้สายแส้เส้นนี้ย่อมตกเป็นของข้า เจ้าช่วยคิดหาวิธีการอื่นได้หรือไม่ ข้าต้องการหลุดพ้นเพื่อดับสังหารมัน ยามนี้หยวนซู่ฟงนับถึง10แล้วและเมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้มันก็เผยสีหน้าเดือดดาลขึ้นมาทันที ต้องทราบด้วยว่ามันต่อสู้กับเฉินเซี่ยงมากว่า10วันทำให้สูญเสียพลังงานไปเป็นจำนวนมากแต่จนถึงตอนนี้เฉินเซี่ยงก็ยังคงดื้อดึงและไม่คิดจะยอมแพ้เสียอย่างนั้น สิ่งนี้ทำให้มันเดือดดาลอย่างยิ่งครั้นแล้วมันก็วิ่งเข้าไปกระหน่ำเตะเฉินเซี่ยงที่ใบหน้า ไอ้บัดซบรีบๆยอมแพ้ได้แล้วมิฉะนั้นข้าจะเริ่มการทรมานเจ้ารับรองว่ามันเป็นการทรมานที่สาหัสสากรรจ์ยิ่งนักหยวนซู่ฟงกล่าวด้วยสีหน้าอำมหิตเห็นชัดว่ามันไม่ได้พูดเพื่อข่มขู่ ยามนี้หยวนซู่ฟงรู้สึกราวกับว่าเม็ดยาวิญญาณไร้วิถีได้มาอยู่ต่อหน้าของมันแล้วแต่เฉินเซี่ยงไม่ยอมพ่ายแพ้ให้แก่มันเสียทีสิ่งนี้ทำให้มันเริ่มเดือดดาลจนแทบคลุ้มคลั่ง เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงยังปากแข็งมันจึงเหวี่ยงกำปั้นตะบันหน้าเฉินเซี่ยงอย่างเมามัน ไอ้เฒ่าบัดซบถึงอย่างไรเจ้าก็ไม่สามารถฆ่าข้าได้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันเขาไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวสิ่งใดเพราะหากหยวนซู่ฟงลงมือสังหารเขาตัวมันเองก็ไม่อาจรอดพ้นการปิดล้อมไปได้ เสียงเยาะเย้ยของเฉินเซี่ยงทำให้หยวนซู่ฟงแทบสติแตกมันเงยหน้าพลางหัวเราะเสียงดังครั้นจึงนำเข็มเล็กๆออกมาดีคราวนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าตัดสินใจอีกครั้งหากไม่ยอมแพ้ข้าจะใช้มันทิ่มแทงดวงตาของเจ้า หยวนซู่ฟงใช้เข็มจ่อไปที่ดวงตาของเฉินเซี่ยงเอาไว้ก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายว่าข้าอยากรู้นักว่าน้ำหน้าเช่นเจ้าจะอดทนไปได้นานสักเพียงใด แม้ไม่สามารถฆ่าเจ้าได้แต่ข้าสามารถทำให้เจ้าพบเจอกับความทรทานจนถึงขั้นที่เจ้าต้องร้องขอความตายจากข้าฮ่าฮ่า เมื่อเห็นว่าหยวนซู่ฟงจะทำการทรมานด้วยวิธีใดหลายๆคนจึงเงียบลงและรอดูซึ่งพวกมันทุกคนล้วนเกลียดชังต่อเฉินเซี่ยงเนื่องจากเฉินเซี่ยงแสดงออกอย่างชัดเจนว่าจะไม่ยอมมอบเม็ดยาให้พวกมันง่ายๆดังนั้นพวกมันจึงคิดว่าหากตนเองเป็นหยวนซู่ก็จำเป็นต้องเสาะหาวิธีการทำมารที่โหดเหี้ยมเช่นเดียวกัน ไอ้เฒ่าระยำเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าข้าจะพ่ายแพ้ จู่ๆเฉินเซี่ยงก็หัวเราะขึ้น ทันใดนั้นคู่ดวงตาของเขาได้ประตูแสงสีแดงครั้นจึงส่งออกลำแสงเจาะทะลวงศีรษะของหยวนซู่ฟงอย่างฉับพลัน หยวนซู่ฟงถูกพลังทะลวงศีรษะจนถึงกับหงายหลังก่อนจะดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นด้วยอาการเจ็บปวดที่ร้ายแรงอย่างหาที่เปรียบมิได้ เฉินเซี่ยงหายใจอย่างกระหืดกระหอบเมื่อครู่เขาจำเป็นต้องใช้พลังท้าพิภพปริมาณมหาศาลเพื่อขับเคลื่อนทักษะเนตรปีศาจเพราะหากใช้พลังท้าพิภพที่เบาบางเกินไปมันจะถูกกัดกร่อนด้วยอำนาจพลังแห่งดินแดนไร้เต๋าจนไม่เกิดผล ดังนั้นการปลดปล่อยพลังท้าพิภพปริมาณมหาศาลจะสามารถใช้งานได้จริงเพียงแต่มันจะสูญสลายไปในฉับพลัน อย่างไรก็ตามการปะทุพลังท้าพิภพของเขายังเพียงพอให้สร้างการโจมตีในระยะประชิดได้ เมื่อครู่ก่อนหยวนซู่ฟงเข้ามาใกล้กับเฉินเซี่ยงโดยไม่มีการระวังตัวเป็นเพราะมันไม่คาดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถใช้พลังท้าพิภพได้ หยวนซู่ฟงมาที่ดินแดนไร้เต่าเมื่อนานมาแล้วทำให้มันไม่คิดจะใช้งานพลังท้าพิภพยิ่งไปกว่านั้นมันยังคิดว่าเฉินเซี่ยงจะไม่สามารถปลดปล่อยพลังท้าพิภพออกมาได้ง่ายๆดังนั้นมันจึงไม่คิดจะระวังตัว สำหรับการถูกโจมตีด้วยเนตรปีศาจเป็นเพราะมันเข้ามาใกล้กับเฉินเซี่ยงมากส่งผลให้การปลดปล่อยทักษะเนตรปีศาจมีระยะที่หวังผลได้ ฉะนั้นแล้วเมื่อเฉินเซี่ยงขับเคลื่อนทักษะเนตรปีศาจมันก็ทำให้พลังลำแสงเจาะทะลวงผ่านดวงตาของหยวนซู่ฟงตรงเข้าสู่ หัวสมองในฉับพลัน ต้องบอกเลยว่าข้าไม่ง่ายจะจัดการเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นบัดนี้เขาหลุดพ้นจากสายแส้ทมิฬได้แล้ว สิ่งนี้อธิบายได้ว่าหยวนซู่ฟงใช้จิตวิญญาณควบคุมสายแส้ทมิฬหลังจากมันถูกโจมตีก็ทำให้สูญเสียการควบคุมแส้ทมิฬในทันที เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเขาเร่งนำสายแส้เข้าไปเก็บไว้ในพระราชวังหยกยามนี้มันตกต้องเป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว ข้าจะฆ่าเจ้าไอ้บัดซบ หยวนซู่ฟงสาปแช่งอย่างเดือดดาลเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงแย่งชิงสายแส้ของมันไปมันก็ดีดตัวขึ้นจากพื้นและพุ่งเข้าหาเฉินเซี่ยงด้วยอาการคลุ้มคลั่ง หยวนซู่ฟงปะทุพลังกำปั้นขั้นรุนแรงแล้วจึงเหวี่ยงเข้าหาเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงได้นำกระจกเทพ6วิถีเข้ารับพลังกำปั้นอย่างฉับพลัน ทันทีที่กำปั้นปะทะเข้ากับกระจกเทพ6วิถีพลันก่อให้เกิดแรงสั่นสะท้านอันบ้าคลั่งครั้นแล้วกระจกเทพ6วิถีก็ได้ปะทุพลังสะท้อนกลับออกมาซึ่งมันเป็นอำนาจพลังที่รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่าตัว หยวนซู่ฟงไม่นึกฝันมาก่อนว่ากระจกของเฉินเซี่ยงจะสามารถต้านทานการโจมตีของมันได้ที่ซ้ำร้ายยังมีการปะทุพลังสะท้อนกลับออกมาเสียอย่างนั้น ครั้นแล้วหลายคนจึงได้เห็นว่าท่อนแขนของหยวนซู่ฟงถูกอำนาจพลังจากบานกระจกบดขยี้จนแตกสลายในฉับพลัน เฉินเซี่ยงสบโอกาสแล้วเขาถ่ายเทพลังท้าพิภพปริมาณมหาศาลเข้าสู่กระจกเทพ6วิถีจากนั้นเขาก็ได้วิ่งเข้าประชิดพร้อมกับเหวี่ยงกระจกเทพ6วิถีฟาดใส่หัวของหยวนซู่ฟงอย่างบ้าคลั่ง หยวนซู่ฟงถูกตบด้วยกระจกเทพ6วิถีจนเสียหลักล้มลงเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงจับกระจกเทพ6วิถีด้วยสองมือข้างก่อนจะใช้ขอบของบานกระจกกระทุ้งลงที่หัวของหยวนซู่ฟงอย่างเมามันก่อนที่ใครหลายคนจะสังเกตได้ว่าหัวของหยวนซู่ฟงแหลกเละไปเสียแล้ว ไอ้เฒ่าระยำรนหาที่ตายด้วยตัวเองเฉินเซี่ยงยืนขึ้นพลางหายใจอย่างหอบกระหืดก่อนจะเก็บกระจกเทพ6วิถีเข้าไป ทุกคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ต้องตกตะลึงไปตามๆกันเมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแต่ชั่วพริบตาเขาสามารถพลิกสถานการณ์และสังหารโหดหยวนสู้ฟงเสียอย่างนั้น ข้าชนะแล้ว เฉินเซี่ยงหันมองไปยังคนอื่นๆแล้วจึงตะโกนขึ้นข้าจำเป็นต้องฟื้นฟูพลังจึงจะต่อสู้ได้อีกครั้งพวกเจ้ามีใครต้องการทักท้วงหรือไม่ กลุ่มคนชุดแดงและพวกพ้องทั้ง17คนส่ายหน้าพร้อมเพรียงกันเป็นอันว่าไม่มีใครคิดคัดค้าน ยามนี้พวกมันมีอารมณ์ค่อนข้างซับซ้อนใจหนึ่งพวกมันรู้สึกยินดีที่เฉินเซี่ยงเอาชนะได้เพราะทำให้เม็ดยาวิญญาณไร้วิถียังอยู่ครบทั้ง4เม็ดอีกใจหนึ่งพวกมันก็ต้องรู้สึกกังวะและในความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเพราะเห็นชัดว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้อ่อนแอเลยจริงๆมิหนำซ้ำเขายังได้ครอบครองสายแส้ทมิฬของหยวนสู้ฟง นอกจากนี้พวกมันยังมองว่ากระจกเทพ6วิธีของเฉินเซี่ยงเป็นโล่ป้องกันที่ทรงพลังยิ่งที่สำคัญยังใช้สะท้อนกลับพลังโจมตีได้อย่างรุนแรง แม้การต่อสู้พวกมันจะสามารถใช้งานอาวุธและอุปกรณ์เทพได้แต่เฉินเซี่ยงมีอาวุธและอุปกรณ์เทพที่น่าพรั่นพรึงทำให้พวกมันกังวลว่าจะไม่อาจเอาชนะเฉินเซี่ยงได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นพวกมันเห็นแล้วว่าเฉินเซี่ยงมีความทรหดเพียงใดแม้จะถูกจับตัวด้วยแส้ทมิฬแต่เขาไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆดังนั้นพวกมันทุกคนต่างตระหนักได้ดีว่าการเอาชนะเฉินเซี่ยงเพื่อทำให้เขาส่งมอบเม็ดยาวิญญาณไร้วิถีถือเป็นเรื่องที่ยากเย็นยิ่งนัก ยามนี้เฉินเซี่ยงนั่งลงกับพื้นและเริ่มการฟื้นฟูพลังงาน เจ้าจำเป็นต้องพักฟื้นนานเท่าไหร่ ชายชราชุดแดงถามขึ้นอย่างไรแล้วเจ้าเขย่าแผ่นหินไว้ก่อนจะไม่ดีกว่าหรอกหรือ แน่ละว่าชายชราชุดแดงค่อนข้างใจร้อนมันต้องการได้สิทธิ์เข้าต่อสู้กับเฉินเซี่ยงก่อนคนอื่นๆประมาณ3 วันไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ พวกเจ้าสมควรรู้ดีว่าข้าสูญเสียพลังงานไปเป็นจำนวนมากเฉินเซี่ยงกล่าวเอาเถอะตอนนี้ข้าจะเขย่าแผ่นเอาไว้ก่อน เฉินเซี่ยงหยิบขึ้นมาเขย่าแรงๆเพียงไม่นานแผ่นหินจึงกระเด็นออกมาตกพื้นยามนี้กลุ่มคนชุดแดงและพวกพ้องทั้ง17คนต่างลุ้นว่าแผ่นหินที่เฉินเซี่ยงกำลังหยิบขึ้นมาจะเป็นชื่อของใคร ยามนี้กลุ่มคนชุดแดงและพวกพ้องทั้ง17คนต่างลุ้นระทึกจนแทบหยุดหายใจเสียให้ได้ซึ่งพวกมันล้วนภาวนาให้แผ่นหินที่เฉินเซี่ยงหยิบขึ้นมานั้นเป็นชื่อของตนเอง หูเว่นหยุน เฉินเซี่ยงอ่านชื่อบนแผ่นหินทันใดนั้นหนึ่งในชายชราชุดแดงพลันแสยะยิ้มเบิกบานขึ้นทันทีดูเหมือนมันลืมไปแล้วว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งเพียงใด ยามนี้หูเว่นหยุนรู้สึกยินดีราวกับได้รับเม็ดยาวิญญาณไร้วิถีมาแล้วและดูเหมือนมันมั่นใจอย่างที่สุดว่าจะสามารถเอาชนะ เฉินเซี่ยงได้อย่างแน่นอน ปัจจุบันทุกคนในเหตุการณ์ล้วนเชื่อในการส่งเสริมของเม็ดยาวิญญาณไร้วิถีเป็นเพราะก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงมีความอ่อนแอมากแต่ณตอนนี้เขามีความแข็งแกร่งทบทวีขึ้นจนสามารถต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงได้อย่างสูสี หลังจากนั้นไม่นานหูเวินหยุนก็ได้เปลี่ยนท่าทีเป็นเคร่งขรึมเป็นเพราะมันนึกย้อนไปถึงการตกตายของหยวนซู่ฟงทำให้มันไม่กล้าประมาทในความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงมีหนำซ้ำแซ่ทมิฬยังตกอยู่ในครอบครองเฉินเซี่ยงอีกด้วย เฉินเซี่ยงทำการฟื้นฟูพลังอย่างสงบนิ่งเขาต้องการเวลา3วันในการฟื้นฟูและเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะมีสภาพความพร้อมที่สมบูรณ์ ระหว่างที่เฉินเซี่ยงทำการฟื้นฟูพลังอยู่ทางด้านหูเวินหยุนก็ได้พูดคุยกับชายชราชุดแดงและคนอื่นๆในกลุ่มแต่ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันใช้ทักษะลับอันใดที่ทำให้คนนอกกลุ่มไม่ได้ยินสิ่งที่พวกมันพูดคุยกัน เฉินเซี่ยงตอนนี้เจ้าสามารถใช้งานแซ่ทมิฬได้หรือไม่ฟงเคอเอ๋อกล่าวถามขึ้น ในตอนนี้มันไม่สามารถใช้งานได้เป็นเพราะพลังทางจิตวิญญาณของหยวนซู่ฟงตกค้างอยู่การลบล้างจำเป็นต้องใช้เวลานาน หรือเจ้าจะทดลองลบล้างพลังทางจิตวิญญาณดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวภายใน3วันนี้หากเจ้าสามารถลบล้างพลังทางจิตวิญญาณให้เสร็จสิ้นได้มันจะทำให้ข้ามีความได้เปรียบในการต่อสู้กับคนชุดแดง ทุกคนในที่นี้เห็นชัดแล้วว่าแซ่ทมิฬทรงพลังเพียงใดหากเฉินเซี่ยงไม่สามารถปลดปล่อยเนตรปีศาจได้อย่างกระทันหันเขาจะต้องถูกหยวนซู่ฟงเอาชนะเป็นแน่แท้เนื่องจากแซ่ทมิฬพันรัดตัวเขาจนไม่อาจดิ้นหลุดได้ เข้าใจแล้วข้าจะลองดูฟงเคอเอ๋อกล่าวจบนางจึงทดลองด้วยวิธีการบางอย่างผ่านไปไม่นานนางก็กล่าวขึ้นว่าพลังทางจิตวิญญาณตกค้างอยู่ในปริมาณมากอีกทั้งยังหลอมรวมเข้ากับแก่นแท้ของแซ่ทมิฬการลบล้างไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆหยวนซู่ฟงสมควรถ่ายเทพลังทางจิตวิญญาณมาเนิ่นนานทำให้พลังทางจิตวิญญาณของมันฝังตัวหนาแน่น เห็นทีว่าเจ้าจะไม่สามารถใช้งานมันได้ภายในเร็ววันนี้ฟงเคอเอ๋อกล่าวเสริม ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงพยายามนึกตรองอยู่ครู่ก่อนจะกล่าวว่าตอนนี้ข้ายังมีอำนาจพลังหลงเหลือ ฉะนั้นข้าจะจัดตั้งเขตแดนพลังกาลเวลาให้เจ้าดำเนินการหลังจากนั้นข้าจะดูว่าสามารถทำการหลอมรวมแซ่ทมิฬภายในโลกทะเลเทพได้โดยตรงหรือไม่ถึงอย่างไรการจัดตั้งเขตพลังกาลเวลาย่อมทำให้ข้ามีเวลาเพียงพอต่อการผสานหลอมรวมฟงเคอเอ๋อกล่าวข้าคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงลงมือจัดตั้งเขตแดนพลังกาลเวลาในพระราชวังหยกโดยปกคลุมเพียงฟงเคอเอ๋อเท่านั้นทำให้บริโภคพลังงานไม่มากนักจึงไม่มีผลกระทบต่อการฟื้นฟูพลังงานของเขา เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับแซ่ทมิฬเนื่องจากหยวนซู่ฟงมีการควบคุมที่ดีมาก จึงมีความเป็นไปได้ว่าหยวนซู่ฟงใช้จิตวิญญาณหล่อหลอมมาอย่างยาวนาน ต่อให้เด็กเหลือขอลบล้างพลังทางจิตวิญญาณที่ตกค้างได้จริงๆแต่การผสานหลอมรวมกับจิตวิญญาณของมันจะไม่สามารถทำสำเร็จได้ในช่วงเวลาสั้นๆแน่นอนว่าการควบคุมอาวุธเทพให้สมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างน้อยๆมันต้องใช้เวลา2 เดือนชายชราชุดแดงกล่าว อย่างไรก็ตามเด็กเหลือขอมีวิธีการสารพัด ฉะนั้นเจ้าจำเป็นต้องระวังให้มากแต่ถึงกระนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลว่าจะถูกมันฆ่าตายหากไม่เป็นเพราะหยวนซู่ฟงชะล่าใจจนเกินไปเด็กเหลือขอจะไม่มีโอกาสฆ่ามันด้วยซ้ำไป เข้าใจแล้ว ข้าเห็นชัดแล้วว่ามันสามารถปลดปล่อยพลังออกจากดวงตา ดังนั้นข้าเตรียมวิธีรับมือเอาไว้แล้วหูเว่นหยุนพยักหน้าเพียงต่อสู้ด้วยความรัดกุมเม็ดยาวิญญาณไร้วิถีก็จะตกเป็นของข้าอย่างแน่นอน ขณะที่กลุ่มคนชุดแดงหารือกันอย่างเอาจริงเอาจังทางด้านเฉินเซี่ยงและฟงเคอเอ๋อก็พยายามจัดการกับสายแส้ทมิฬไปเรื่อยๆการจัดตั้งเขตแดนพลังกาลเวลาทำให้ฟงเคอเอ๋อได้รับช่วงเวลาเพิ่มขึ้นเมื่อช่วงเวลาทางด้านนอกผ่านพ้านไปครึ่งวันนางก็สามารถลบล้างพลังทางจิตวิญญาณของหยวนซู่ฟงได้สำเร็จ พลังทางจิตวิญญาณของหยวนซู่ฟงถูกลบล้างเรียบร้อยแล้วเจ้าปล่อยจิตวิญญาณเข้าสู่เขตแดนพลังกาลเวลาเพื่อทดลองผสานหลอมรวมกับแส้ทมิฬดูก่อนฟงเคอเอ๋อกล่าว ข้าจะเริ่มทันที เฉินเซี่ยงปลดปล่อยจิตวิญญาณเข้าสู่เขตแดนพลังกาลเวลาแล้วจึงควบคุมให้เริ่มการผสานกับแส้ทมิฬทันทีหลังจากนั้นเขาได้เพ่งสมาธิเพื่อกระตุ้นพลังทางจิตวิญญาณซึ่งมันเป็นลักษณะเดียวกับการควบคุมก้อนหินเรืองแสง เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงจึงได้พบปฏิกิริยาตอบสนองเขารู้สึกได้ว่าแส้ทมิฬเริ่มยอมรับการเป็นเจ้าของแล้วเนื่องจากมันกำลังดูดซับพลังทางจิตวิญญาณของเขาอย่างค่อยเป็นค่อยไป หากขั้นตอนนี้เป็นไปอย่างราบรื่นเพียง3วันข้าจะผสานหลอมรวมแส้ทมิฬได้สำเร็จเฉินเซี่ยงกล่าวในใจ เมื่อมองไปยังกลุ่มคนชุดแดงเฉินเซี่ยงจึงยิ้มเยาะอย่างลับๆเป็นเพราะเขาคาดเดาได้ว่าพวกมันกำลังคิดว่าเขาไม่สามารถใช้งานแส้ทมิฬได้ภายในเวลาสั้นๆหากไม่จวนตัวจริงๆข้าจะไม่นำแส้ทมิฬออกมาใช้งานหือๆเฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นในใจระหว่างนั้นเขาได้ยินคนอื่นๆที่รอรับชมการต่อสู้กำลังพูดคุยในเรื่องแส้ทมิฬเช่นกันซึ่งพวกมันไม่คิดว่าเขาจะสามารถใช้งานแส้ทมิฬได้ในเร็ววันนี้ สิ่งที่พวกมันพูดคุยกันทำให้เขามีความหนักแน่นมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าจะเก็บแส้ทมิฬไว้เป็นดั่งไม้ตายก้นหีบ แส้ทมิฬทำการผสานหลอมรวมกับจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงอยู่ตลอดเวลาและเมื่อมันมีการเชื่อมต่อที่ชัดเจนมากขึ้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างยิ่ง วันเวลาล่วงเลยไปอย่างรวดเร็วเมื่อครบกำหนด3วันเฉินเซี่ยงก็ฟื้นฟูพลังจนสมบูรณ์พร้อม เหมือนกับครั้งก่อนทั้งสองฝ่ายต้องก้าวเดิน109จากนั้นจึงเริ่มการต่อสู้ได้ทันทีเฉินเซี่ยงยืนขึ้นพร้อมกับกล่าวไปยังหูเว่นหยุน เจ้าไม่ต้องกังวลในเรื่องแส้ทมิฬของหยวนสู้ฟงพวกเราอนุญาตให้เจ้าใช้งานมันได้ตามสบายหูเว่นหยุนแสยิ้มชั่วร้ายต้องบอกเลยว่ากลุ่มของพวกข้ามีเหตุผลมากพอ เฉินเซี่ยงสาปแช่งในใจทันทีเพราะพวกมันช่างไร้ยางอายเสียจริงๆหากว่าพวกมันเป็นกลุ่มคนที่มีเหตุผลจริงๆพวกมันจะไม่ทึกทักเอาเม็ดยาวิญญาณไร้วิธีของเขาเลยด้วยซ้ำดี เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาตีสีหน้าให้ดูเหมือนรู้สึกผิดหวังและกำลังหนักใจอยู่ทำให้พวกมันยืนยันได้ว่าเขาไม่สามารถใช้งานแส้ทมิฬได้ มาเริ่มกันเลย กล่าวจบหูเว่นหยุนจึงหันหลังกลับทันที ทั้งสองฝ่ายเริ่มก้าวเดินพร้อมเพรียงกันและเมื่อเฉินเซี่ยงเดินครบ109เขาก็หันกลับพร้อมพุ่งเข้าจู่โจมด้วยความเร็วสูง แต่แล้วเฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจเนื่องจากหูเว่นหยุนไม่ได้พุ่งจู่โจมเช่นเดียวกันกับเขากลายเป็นว่ามันตั้งท่ารอรับมือเสียอย่างนั้น เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงปะทุพลังปลดปล่อยปราณพลังกำปั้นเข้าหาหูเว่นหยุนทันที เมื่อปราณพลังกำปั้นขนาดมหึมาถูกส่งออกมันก่อให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงก่อนที่ผืนพิภพจะปรากฏรอยแตกร้าวลุกลาม แม้ปราณพลังกำปั้นจะพุ่งถาโถมไปด้วยความเร็วสูงทว่าหูเว่นหยุนยังคงยืนตั้งรับอยู่ตามเดิมมันไม่มีทีท่าจะหลบหลีกเลยจริงๆครั้นแล้วหูเว่นหยุนได้แผ่เสียงคำรามลั่นก่อให้เกิดคลื่นเสียงอันทรงพลังกระจายออกรอบทิศทางยามนี้หลายคนสังเกตได้ว่าคลื่นเสียงของมันมีความรุนแรงยิ่งแม้กระทั่งก้อนหินขนาดใหญ่ในบริเวณใกล้เคียงยังต้องแตกกระจายในฉับพลัน ผู้คนที่รับชมการต่อสู้ในระยะห่างถูกคลื่นพลังเสียงของหูเว่นหยุนเสียดแทงแก้วหูจนมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงทำให้พวกมันจำเป็นต้องปะทุพลังกันอย่างเร่งรีบเพื่อปกป้องตนเองจากคลื่นพลังเสียงนั้นเอาไว้ ทางด้านเฉินเซี่ยงถูกคลื่นพลังเสียงเล่นงานอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวยามนี้เขารู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงขณะที่หูของเขาสูญเสียการได้ยินไปเสียแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ